ปุราปริปุเรนติสาคะรัง อุปกัปปติ อิจฉิตัง สัพเพปุเรนตุสังกัป เต ภวัตวันตะรามิติโย ชา สุขี อายุโก ภะ ขอ
ครับวันเฉลิมพระชนมพรรษา นะครับซึ่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับมีผู้เข้าร่วมนะครับโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ นะครับจำนวน แปดสิบสอง คนนะครับซึ่งมานะครับตอนนะครับในห่วงของ พระเดชพระคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ ให้พระมหาพุทธอบรม โครงการ หลังจากที่ นะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการได้ปลงผมแล้วนะครับก็จะเป็นทาง คณะญาตินะครับได้เข้าปลงผม นะครับทั้ง แปดสิบสาม กอง นะครับซึ่งก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับทางคณะเจ้าภาพณโอกาสนี้นะครับโดยเพียนางนะครับ ที่จะทำการประกอบพิธีอุปสมบทให้กับสามเณรตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
สาธุครับสาธุสาธุเป็นไงสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ แกท้ายลมแม่แก